สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ วันนี้มาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ มาทำคลิปความรักให้กับชาวธาตุดินคนมีคู่นะ ธาตุดินก็ได้แก่พฤษภกันย์มังกรนะคะ ดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกเอาที่คุณยึดเป็นหลักเนาะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่แบบไทยแบบตะวันตกบ้างฟ้าจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะ โอเคนะ ชาวธาตุดินคนมีคู่นะคะ ฟ้าได้เปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะ ฝั่งคุณแล้วก็คนรักของคุณ Energy อาจจะสลับกันได้นะคะ เรามาดูกันเลย ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขึ้นมาเป็นใบแรกของคุณเลย King of Swords นะคะ ฟ้าว่าคุณนิ่ง คุณเงียบบ้าง คุณนิ่งบ้างนะคะ คุณไม่อยากที่จะสนใจแล้ว คุณ <laughs> อาจจะยกดาบใส่เขาแล้วก็แบบไม่ใส่ใจแล้วตัดเป็นตัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเอายังไงก็เอานะคะ จะเอายังไงก็เอา ฉันนิ่งแล้ว ฉัน คือทำอะไรมาเยอะแล้วนะคะ ทำอะไรมาเยอะแล้วก็คือ ขอแบบว่าเข้มแข็งบ้าง พยายามที่จะเข้มแข็งแล้วก็นิ่งนะคะ โอเคนะ ชัดเจนกับตัวเองนะคะ นะ มันกลายเป็นว่าการที่คุณนิ่งนั้นกลายเป็นได้รับชัยชนะซะงั้นนะคะ คุณได้รับชัยชนะ 6ดาบ เอ้ย 6ไม้เท้านะคะ เขากลับมา <laughs> เขากลับมามองเห็นคุณค่าของคุณ มามอบความสุข ความอบอุ่น ความชื่นใจให้กับคุณนะคะ ซะงั้นนะคะ การที่แบบนิ่งไปนี่มันมีประโยชน์เนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะแบบว่า นี่ไง คือทุกสิ่งทุกอย่างคุณแบบว่านิ่งแล้วจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ แล้วคุณก็แบบว่ารอ อดทนรอนะคะ คือรอในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณกระทำลงไปเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ สิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดเพื่อเขานั้น คุณจะได้ ผลผลิต หรือ ได้รับในผลในสิ่งที่คุณทำนะคะนะเหมือนคุณปลูกอะไรลงไปคุณก็ได้รับสิ่งนั้นนั่นแหละนะคะ คุณอาจจะแบบว่า โอเค ไม่ง้อแล้วนะคะขอนิ่งบ้างนะคะอะไรอย่างนั้นนะ คะ และ9เหรียญเนี่ย ถึงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวความสุขแล้ว <laughs> นะคะเก็บเกี่ยวความสุขที่คุณได้เฝ้ารอคอยนะในสิ่งที่คุณได้หว่านเมล็ดลงไปในใจของเขานั้นนะคะได้กระทำต่อเขานั้น นะคุณ ต่อไปคุณจะไม่ทำอะไรแล้ว มันถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ฤดูเก็บเกี่ยวฤดูได้รับผลตอบแทนผลตอบรับฤดูที่คุณรอคอยนะคะคุณงามความดีสิ่งดีๆที่คุณทำลงไปคุณรอคอยการเก็บเกี่ยวแล้วก็ได้รับผลลัพธ์แล้วนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ ที่ดีเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณนะคะเป็นเวลาที่ดีเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวเวลาแห่งความสุขของคุณแห่งความโชคดีของคุณมาถึงแล้วนั่นแหละเขาจะเป็นฝ่ายที่ take action เองเป็นฝ่ายที่กลับมาง้อนะคะคุณจะได้รับชัยชนะ <laughs> คือแบบ เมื่อคุณเลือกที่จะนิ่งเมื่อคุณเลือกที่จะเฉยชาเมื่อคุณเลือกที่จะแบบไม่ง้อนะคะนั่นแหละเนาะเขาจะเป็นฝ่ายที่แบบ มารักมาลุ่มหลงในตัวคุณพิศวาสในตัวคุณคือ เหมือนเขารู้ตัวเองแล้วอะนะคะเป็นฝ่ายที่มาวิ่งตามคุณแล้วนะคะนั่นแหละนะ จะเป็นอย่างนั้น มันต้องเจอแบบคุณงัดไม้แข็งออกมา คุณ งัด คืออะไรอะไม้แข็งอะนะคะแข็งต่อเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะนิ่งใส่นะคะ กลายเป็นเขามาวิ่งตามนะคะ มาพิศวาสคุณนะเขาขาดคุณไม่ได้นะคะเดวิลคือแบบ อาจจะรอให้คุณไปง้อเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าคุณไม่เลือกทำในสิ่งนั้นแล้วคุณรอเก็บเกี่ยวเพราะว่าคุณทำมาเยอะแล้วนั่นแหละนะคะ มาดูฝั่งของเขาเป็นอย่างไรนะตอนแรกเขานิ่งนะคะเขาเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่แบบมีความเป็นคู่กันนะราชินีถือเหรียญกับราชาถือเหรียญเนี่ยนะ เหมือนเขาต่อให้เขานิ่งแต่เขามีความมั่นคงกับคุณมากๆนะคะเขาอยากที่จะดูแลคุณแล้วเขาแบบ เหมือนคนที่ เห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วนั่นแหละนะเขาอยากที่จะมาขอโอกาสนะคะ นะเขาไม่อยากให้มันจบลงไปเลย เขาไม่ยอมให้มันจบลงไปหรอกนะคะเขาไม่ยอมให้คุณหันหลังให้เขาไปเขาเหมือนคนที่จะพยายามดึงรั้งพยายามที่จะมีคุณไว้นะคะนะเขาเหมือนคนที่กำลังหาวิธีบางสิ่งบางอย่างที่จะ คว้าตำแหน่ง <laughs> ตำแหน่งคนรักกลับคืนมานะคะ ให้คุณมอบตำแหน่งนี้ให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งคนที่ได้ครอบครองหัวใจของคุณนะคะเขาไม่สนใจใครอีกต่อไปแล้วไม่ว่าจะมีคน ที่ สวยกว่าดูดีกว่าอ่อนโยนกว่ามาชอบหรือว่าอะไรก็ตาม เขาเลือกคุณเขาพ่ายแพ้ให้กับคุณแล้วแหละนะคะนะชาลีออตขึ้นมาทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา เขาจะมุ่งหน้ามาหาคุณด้วยความรัก นะคะความรักที่มันเอ่อล้น มันมีความรักความผูกพันอยู่ตรงนั้นเขาไปไหนไม่รอดเขาต้องการ คุณนะคะต้องการคุณ ตำแหน่งหัวใจ คนที่ได้ครอบครองหัวใจคุณเขาอยากได้สิ่งนั้นนะคะ ต้องให้ร้ายต้องให้ร้ายต้องให้คุณร้ายดูสิ ต้องให้คุณถือดาบต้องให้คุณร้ายต้องให้คุณแข็งถึงจะแบบ อ่ะ <laughs> นะคะไปไม่รอดนะคะนะ เขาจะพุ่งทะยานมาหาคุณด้วยความรักและเขามีความมั่นคงมีความซื่อสัตย์กับคุณมากๆนะคะ ความหนักแน่นมากๆ มาดูกันว่านะคะแล้ว15วันแรกของเดือน สิงหาคมเนี่ยคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรนะคะ หากเขายังไม่กลับมา หาก เนี่ยมันขึ้นมาทั้งเดทแล้วก็ Tower ทั้งคุณและเขาฟ้าว่าเคยมีประเด็นเคยจบกันไปแล้วนะคะแล้วเนี่ยเหมือนรอเวลาที่จะได้รับการเก็บเกี่ยวนะรับผลผลิตนะคะการรอของคุณไม่เสียเปล่าคุณจะได้รับการเก็บเกี่ยวจากสิ่งที่คุณได้ ทุ่มเทให้กับเขาไปอย่างแน่นอนนะคะ เด็กถือดาบขึ้นมา ตัวของเขานะคะเขา เหมือนเขาดื้อดึงในสิ่งที่เขามุ่งมั่นนะคะ ฟ้าว่าเขา จะพิสูจน์ตัวเองนะคะ จะพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะกลับมา เขาแอบส่องแอบมองคุณเสมอแหละค่ะนะ มีอะไรที่แบบเป็นสื่อให้เขาเนี่ย นะคะ มีอะไรที่คอยแบบ คาบข่าวมาบอกเขาอยู่เสมอเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาแอบส่องแอบมอง มีอะไรที่เขารับรู้เรื่องของคุณอยู่เสมอ นะคะ สามถ้วย การเฉลิมฉลองนะคะ เด็กถือเหรียญ ไนท์ถือเหรียญขึ้นมาเป็นใบที่สอง ฟ้าว่าเขา จะมาถึงคุณในไม่ช้านะคะ แต่ว่ามันมี อาจจะช้าหน่อย <laughs> คืออะไรในไม่ช้าแต่อาจจะช้าหน่อย คือ เหมือนเขาแบบกำลังวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ เขาคิดถึงแหละนะ เขาเสียใจนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น คิดถึงนะคะ คิดถึงมากๆ 5ดาบ เอ้ย 5ไม้เท้า กระเด็นออกมาหลายใบ เงียบอยู่นะคะ จะ take action แล้วนะ คนที่เงียบกันไปนะคะ เขาจะ take action แล้ว เพราะเขารักคุณมากๆนะคะ เขาจะสู้ไม่ถอยเลยล่ะค่ะ โอเคนะคะ เหมือนคนที่ชัดเจนกับตัวเองแล้วนะ เหมือนเขาเฝ้ารอเวลาเหมือนกันนะคะ ว่า จะกลับมาหาคุณเนี่ยนะ มีการวางแผน มีการเตรียมการ มีการแบบว่า ทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ อาจจะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ อยากเดินทางมาหา อยากมาเจอ อยากมีช่วงเวลาที่ดีกับคุณ อยากชวนไปทานข้าวไปออกเดทนะคะ นั่นแหละเนี่ย เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างจะ take action นะ จากที่แบบว่า เนี่ยเขาเสียใจนะคะ ที่แบบคุณและเขาเนี่ยแบบทะเลาะกัน ไม่ลงรอยกันหรืออะไรก็ตามที่แบบว่ามีปัญหามีประเด็นกันเนี่ยนะคะ เขาเสียใจมากเลยนะ หรือว่าการที่แบบมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายมากเกินไปนะ เขาเลือกการที่เขานิ่งไปเนี่ยมัน บางทีเขาแบบว่ากำลังครุ่นคิดหาวิธีการอยู่นะคะ แล้วเขาจะกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ เขามี passion ที่จะกลับมาหาคุณมากๆ อยากมาหาอยากมาเจอมากๆ เพราะว่าเขา รักคุณหมดทั้งหัวใจ อยากดูแล อยากเอาใจใส่ อยาก take care นะคะ เป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็มีความซื่อสัตย์กับคุณมากๆนะ คนคนนี้นะคะ ไม่ว่า จะมีใครเข้ามาในชีวิตของเขา มีคนเข้ามาวุ่นวายยังไงก็ตามนะคะ เขาเลือกคุณนะคะ และเขาก็รักคุณมากๆด้วย รักที่สุดเลย ยังไงก็จะ อยากมาหาอยากมาเจอมากๆนะคะ บางคนอาจจะคบกับต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ ราศีธาตุน้ำไหม ธาตุน้ำมาเด่นๆเลยนะคะ ธาตุดินกับธาตุน้ำนะคะ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ คนที่คุณคบอยู่นะ ยังไงเขาก็จะ กลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ ถ้ามีปัญหามีประเด็นทะเลาะกันหรือว่านิ่งเงียบใส่กันในตอนนี้นะคะ ไม่เข้าใจกัน นะคะ ยังไงคุณก็ได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนนะคะ เพราะเขารักและพิศวาสลุ่มหลงในตัวคุณมากๆ คุณมีแรงดึงดูดต่อเขามากๆนะคะ แม้ว่าคุณจะดูร้ายในตอนนี้คุณจะนิ่งใส่เขาร้ายใส่เขา แล้วก็ อาจจะแบบ พูดง่ายๆคือเห็นแก่ตัวขึ้นมาแล้ว คือแบบนะคะ ราชินีถือเหรียญเนี่ยเห็นแก่ความสุขของตัวเอง รักตัวเองขึ้นมาเห็นแต่คุณค่าในตัวเองแล้วอย่างเงี้ย มันทำให้แบบ เขาเป็นสายที่แบบเนี่ยมาวิ่งตามนะคะ มาคอยวิ่งตามคุณมาตื้อรักคุณเนาะนะคะ เขายังปรารถนาที่จะอยากที่จะอยู่เคียงข้างคุณ อยากใช้ชีวิตกับคุณ อยากแต่งงานนะคะ อยากดูแล อยากปกป้อง มีความมั่นคงกับคุณมากๆ นะคะ ก็จะประมาณนั้นเนาะนะ เรามาดูกันว่า Whisper of Love อยากจะบอกอะไรนะคะ ชาวธาตุดิน เขาไม่ปล่อยคุณหรอกนะนะคะ ยังไงเขาก็รักคุณมากมากๆ รักที่สุดเลย Relationship Pattern นางฟ้าก็อยากที่จะบอกคุณนะว่าจริงๆแล้วนะคะ มันจะเป็นไปดั่งที่คุณปรารถนานั่นแหละ Relationship Pattern ก็คือการออกแบบความสัมพันธ์นะ จริงๆคุณเข้มแข็งมากกว่าที่คุณคิดนะคะ เพียงแค่คุณ ต้องลุกขึ้นมาเข้มแข็งอย่างนี้นะคะ คุณอย่าแบบก้มหน้าก้มตาแล้วแบบว่า ไม่ดูแลตัวเองนะ คุณต้องเข้มแข็งขึ้นมาแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ สร้างพลังสร้างแรงดึงดูดให้กับตัวเองนะคะ เป็นพลังให้กับตัวเอง คุณมีศักยภาพมากพอที่จะทำสิ่งนั้นนะคะ ที่จะทำแบบ ดึงดูดคนรักของคุณทำให้มันเป็นไปในแบบที่คุณต้องการ เพียงแค่คุณรู้คุณค่าในตัวเองนะ กลับมารักตัวเองนะคะ ลุกขึ้นมาใส่ใจตัวเอง Freedom อิสระ ใบที่ 24 There is nothing stopping you. The path is clear if you want it to be. เสียงวอมาแต่ไกลเลย ทุกคนต้องดูแลสุขภาพนะคะ เสรีภาพไม่มีอะไรหยุดคุณได้ เส้นทางนี้ชัดเจนถ้าคุณต้องการให้เป็น คล้ายๆกันเลยนะ Relationship Pattern ก็คือการออกแบบในแบบที่คุณต้องการ แล้วเนี่ย ถ้าคุณต้องการให้มันเป็นไปดังนั้น เส้นทางนี้จะชัดเจน ถ้าคุณยังต้องการที่จะยังอยากที่จะให้มันเป็นอยู่นะคะ คุณต้องกลับมา นิ่ง แล้วก็แบบ ตัดเป็นตัดนะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้แบบ ถ้ายังทำตัวไม่น่ารักหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณชัดเจนกับตัวเองนะคะ แข็งบ้าง แข็งบ้าง แต่ในใจคุณอ่อนโยนนะคะนะ แต่เรา ต้องแบบว่า ต้องให้เขาเห็นแบบว่าความเข้มแข็งของคุณบ้างนั่นแหละนะ Religious factor นะคะ บางคนอาจจะคบกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะ หรือคุณก็มีความที่แตกต่างกันนะคะ การเลี้ยงดูวัฒนธรรม อายุหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่มันแตกต่างกัน ไม่ว่าความคุณจะแตกต่างกันแค่ไหนนะ แต่ก็มีความพยายามที่จะไปต่อกันนะคะ เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณเองล่ะค่ะ พยายามที่จะมีคุณไว้นะคะ Children อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้นะ Chemistry หรือไม่ก็มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง มีใครสักคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะนะ มีเคมีที่ตรงกันค่ะนะคะ There is strong magnetic attraction here มันมีแรงดึงดูดที่มหาศาลอยู่ตรงนี้นะคะ ที่แข็งแรงอยู่ตรงนี้ ตัดกันยากค่ะ Love yourself first เห็นไหม บอกแล้วว่าคุณต้องกลับมานิ่ง กลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะคะ แล้วคุณจะดึงดูดเขามากๆ แล้วเขาจะเป็นฝ่ายที่ยอมคุณนะดูดิ นะคะ อะไรก็ให้คุณก่อน ยอมคุณทุกอย่าง ยกให้หมดทั้งหัวใจ และจิตวิญญาณยอมคุณเสมอเลยนะคะ คุณต้องรักตัวเองมากๆนะ รักตัวเองไม่ใช่คือไม่เชิงว่าเห็นแก่ตัว ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะคะ การที่เรารักตัวเองมากๆ มันจะยิ่งดึงดูดให้เขาอยากที่จะรักเรา นะคะ เห็นคุณค่าในตัวเราก็เมื่อเราเห็นคุณค่าในตัวเองนั่นแหละนะคะ ก็จะประมาณนั้นเนาะ ชาวธาตุดินนะคะ มีความสุขในความรักนะ สุขสมหวังในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนนะ ช่วงนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะนะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนค่ะ